สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ One Piece Bounty Rush นะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะก็มีอีเวนต์ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แบบว่า สำหรับคนที่คิดถึง ตัวละครที่คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่าเป็นใครนะครับผมก็คือ Challenge Battle นี้เลยนะฮะ เอ่อ Battle ของ เอเนล นะครับผม ก็จะเป็นเอ่อบอส Battle เอเนลูนะครับผมก็จะเป็นเหตุการณ์ในเอ่อสกายวอลไอสกายเปียนะครับผมก็คือเป็นเหตุการณ์เมื่อ ตอนที่พวกลูฟี่ขึ้นไปต่อสู้กับก็อดเอเนลนะครับผม นะฮะ ก็กิจกรรมนี้นะฮะก็เริ่มมาได้สักพักแล้วนะครับผมก็วันที่ผมอัดเนี่ยก็เหลือน่าจะเหลืออยู่ประมาณอีกสองวันนะครับผมก็ จะจะจบอีเวนต์แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมนี้มันเล่นอะไรบ้างยังไงบ้างนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่า ในการชนะเกมหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะได้รางวัลตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมก็จะมีพวก เอ่อไอเทมต่างๆในการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเราแล้วก็จะมีพวกรางวัล game pass ด้วยนะก็คือการเติมเงินนะครับผมก็ ใครอยากจะ ศึกษายังไงก็ลองดูเอาในนี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ารางวัลของมันก็ดูเหมือนจะไม่ต่างอะไรกันมากกับรางวัลทั่วไปอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเริ่มเล่นเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะใช้แชงกับลูฟี่เกียร์ห้านะครับผม ในการเริ่มเล่นนะ เพราะว่า ผมก็ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไงนะเพราะว่าที่เริ่มอัดนี้ก็มันก็กิจกรรมมันก็เริ่มมาหลายวันแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่บนเรือของก็อดเอเนลนะครับผมก็คือจะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่ลูฟี่เจอกับเอเนล การต่อสู้กับเอเนลครั้งแรกอะนะ ก็มีคนเขาพูดกันนะว่าถ้าเอเนลเนี่ยยังมีบทบาทอยู่แล้วมาที่ทะเลเกาะสีฟ้าเนี่ยอาจจะได้ถึงขั้นแบบว่าค่าหัวอาจจะทะลุห้าร้อยล้านนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วนะ โอเคเจอกับเอเนลครับ ดูเหมือนว่าต้องแข่งกันยึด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 แดน เอ นะฮะ เอาก็เลยกูอะ อืมเอาดิ เอามันหายไปไหนอะ อยู่โน่นด้วย ไม่ไง อืม อาจจะดูมัวๆหน่อยนะครับผมมันเหมือนเป็นการตีแบบเออบอสใหญ่นะครับผมคือผู้เล่นสี่คนลุมกันลุมลุมเหมือนคล้ายกับ ลาดบอสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้ เอเนลก็คงจะต่อกรกับลูฟี่ยากแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ลูฟี่เป็นถึงจักรพรรดิ เป็นถึงจักรพรรดิสี่จักรพรรดิแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นถึงเทพนิกะแล้วด้วยนะฮะ นี่ไงสายฟ้าเจอสายฟ้ากลับไหมล่ะ ไม่ตีอะไม่ตีไม่ตีก็เอาดินไปแดก เอาเฮ้ย ไอ้ได้ power boost เว้ย ยังไงวะเอเนลหายไปไหนวะ นี่มันต้องเจอคนยักษ์ทีบ เฮ้ย อันนี้ไวเปอร์นะไวเปอร์มาช่วยหรือมามาเป็นศัตรูกับเราวะ อ๋อไวเปอร์เป็นพันธมิตรกับเรานะครับ แต่มันก็แปลกแหละเพราะไวเปอร์ในเรื่องมันก็เป็นศัตรูกับก็อดเอเนลอยู่แล้วนะ เอาแล้วเว้ยกายร่างครับคุณผู้ชมครับ กายร่างเป็นไอ ผมจำชื่อไม่ได้เป็นเทพเจ้าสายฟ้าอะไรสักอย่าง โอ้ย ไอ้เหี้ยตายเลย ไอ้เหี้ยไปแล้วฟังพลังสายฟ้ามันโหดใช้ได้นะ โอเค แข็งจัดไป ได้เวลาสี่จักรพรรดิ เข้าสู้แล้วครับ อืม โอ้ยเหี้ยเอ้ยกล้องแม่งมัวมองอะไรไม่เห็นเลยคุณผู้ชมฮะ อ่ามาอีกแล้วพันธมิตรมาอีกแล้ว ลูฟี่ฮะ โอ้ยเหี้ย สายฟ้าโหดแท้ล่ะ โอเค ไปเทพนิกาลุย จะไหวหรือเปล่าวะ อืมคาเมนาริไป ผมขออนุญาตเพิ่มเสียงหน่อยนะฮะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย skill สุดท้ายเวลาจะหมดฮะ สี่สาม อืม ประเด็นศึกด้วยหมัดเลย เอือ อ๋อดูเหมือนจะเป็นการจัดการให้ได้ก่อนเวลาจะหมดนะครับผมเพราะว่า เพราะว่ามันมีเวลากำกับอยู่นะครับผมโอ้โหแม่งรถไอ้เหี้ยน่าเอาลวดขึงที่หาย นะครับผมก็คือเหมือนกับว่า เอ่อต้องจัดการศัตรูให้ตายก่อนที่เวลามันจะหมดนะฮะ ภารกิจเลยไม่สำเร็จไป เหลือมันคือเหลือเลือดนิดเดียวคุณผู้ชมเห็นไหม เหลือเลือดจึงนึงอะนะครับผมก็คือชิงธงไปได้หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ได้คะแนนต่ำสุดเลย เซ็งเลย โอเค เอาอีกลองอีกทีนะครับผม ดูอีกทีว่าจะไหวหรือเปล่า เอ่อเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวหน่อยดีกว่า แก้ไขปาร์ตี้เอาซันจิเข้ามาดีกว่า ผมว่าซันจิเราก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะคิคิไม่น่าจะธรรมดานะครับผม ไปลุย อีกทีนะฮะเดี๋ยวถ้าแพ้หรือยังไงก็ปิดคลิปแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากหรอกแค่ยึดแดนให้ได้แล้วก็จัดการศัตรูให้ได้ในเวลาที่กำหนดนะฮะ เออ ดูซิจะไหวหรือเปล่า เอาแจ็คมา เอาซันจิไปลงไปไปลงไปลุยก่อน ซันจิเวอร์ชันโอนิงาชิมะนะครับผม มีสเน็กแมนมีเบบี้ไฟมีแจ็คเอมีแจ็คนะครับผม แล้วก็เอ่อนั่นแหละมีเราด้วย อืมกูยึดแดนได้ก่อนเว้ย โอ้ยลูฟี่แม่งมาหนักว่ะ นี่ไงเรามันเจอสงครามตีนไฟเข้าไป วอลช็อตก็ไปอีกหนึ่งที เฮ้ยแป๊บเดียวคุณผู้ชมฮะสองนาทีครึ่งครึ่งนี่เลือดเอเนลเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะครับผม แต่ประเด็นคือเลือดมันมีสองมันมีถึงสามหลอดไง โอเค เอามึงติดสตันนี้ก็เสร็จดิ กล้องมันอาจจะมัวระบบเกมอาจจะมัวหน่อยนะครับผมขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะแต่ว่าเกม One Piece Bounty Rush มันก็จะประมาณนี้แหละ ชิบหายแล้ว เอาละฮะร่างกวนส้นตีนมาแล้ว ไอ้ร่างเทพเจ้ากวนส้นตีนเอาโซโลมาเว้ย โอเคเมื่อกี้ไปธุระมานะครับผม โอเคตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีกับสี่สิบกว่าวิน่าจะเผด็จศึกได้ โอเคเรียบร้อยฮะ โอเคชนะนะครับผม โอ้โห อีเบบี้ไฟได้ เอ็ม วี พี ไปเลยเป็นไงอะ มันอยู่ที่การเลือกตัวละครด้วยนะครับผมมันก็อยู่ที่ว่าทีมเราเอาตัวผู้เล่นมามากมาน้อยมาโหดแค่ไหนนะครับผม โอ้โหถือว่า จัดการศัตรูภารกิจสำเร็จก็ได้ ได้ไปเยอะพอสมควรเลย บอสแรงสิบสี่ โอเค พอออกหน้าหลักนะฮะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อ One Piece เอ่อ Bounty Rush นะครับผมสำหรับอีเวนต์ จัดการเอ่อ สู้กับเอ่อ ก็อด เอเนลูนะครับผม boss battle ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่แบบว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์หนึ่งในวันพีซนะครับผมในช่วง ในช่วงโลกโลกแรกอะนะในช่วงเหตุการณ์ของภาคสกายเปียนะครับผมเพราะว่า ในการต่อสู้ครั้งนั้นนะก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ถือว่าโหดโหดหินสำหรับกลุ่มหมวกฟางมากนะครับผมแล้วก็ ถ้าตัวของลูฟี่ไม่ได้ไม่ใช่กินผลยางมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นจะมีใครเป็นฝ่ายจะมีใครที่สามารถต่อกรกับเอเนลได้อะนะ นะฮะ โอเคก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็กิจกรรมนี้มันมีมาตั้งแต่วันที่ห้านะครับผมวันที่ห้าเดือนเอ่อเดือนเดือนมีนาก็คือ เดือนนี้แหละนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมจะไปหมดจริงๆก็วันที่สิบเอ็ดเดือนสามนะครับผมประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนั่นแหละนะครับผมก็คือประมาณวันที่สิบสองอ่ะเกือบวันที่สิบสองของ ของเดือนนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมจะหมดแล้วนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับการนำเสนอ เอ่ออีเวนต์ การต่อสู้ของก็อดเอเนลกับกลุ่ม นักสู้ bounty rush นะครับผม โอเคก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมก็หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะฮะ ก็ขาดบกบกพร่องอะไรยังไงหรือ ทำอะไรผิดพลาดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ